DPROJECT platform รับบทดอส
อินเตอร์เนตเว็ปสามเป็นเว็บที่สมบูรณ์แบบ
มีลักษณะการจัดการธุรกิจแบบกระจายทำให้ผู้ประกอบการและผู้ที่ใช้เป็นนวัตกรรม
สำรวจพัฒนาในระบบดิจิทัลโดยมีโอกาสที่กว้างขึ้น มีการดำเนินงานที่โปร่งใสมีประสิทธิภาพกระบวนการตัดสินใจขององค์กรหรือชุมชนสามารถเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
จึงเกิดความร่วมมือและมีเสรีภาพในกิจกรรมของเศรษฐกิจมากขึ้น ทุกคนมีส่วนร่วม มีสินทรัพย์ที่ไม่สามารถเลียนแบบได้ปลอดภัยเป็นส่วนตัวที่สุด เพราะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชน
บล็อกเชนเก็บข้อมูลด้วยวิธีการเข้ารหัสคอมพิวเตอร์เองบล็อกเชนยากต่อการปลอมแปลงจะแก้ไขหรือทำลายข้อมูล
เพราะมีประชากรมากมายธุรกรรมที่เกิดขึ้นมีความปลอดภัยสูงโปร่งใส เชื่อถือได้ลดต้นทุนได้ด้วย
Smart Contract คือสัญญาอัจฉริยะมีข้อดีมากมาย
1. รวดเร็วมีประสิทธิภาพแม่นยำเพราะมีความเป็นดิจิตอลและอัตโนมัติ
สองน่าเชื่อถือโปร่งใสไม่มีตัวกลางมาเกี่ยวข้อง สมาชิกทุกคนสามารถตรวจสอบธุรกรรมต่างๆได้
สามปลอดภัยสูงยากต่อการแก้ไขทำลาย เพราะข้อมูลเชื่อมต่อกันเป็นลูกโซ่
สี่ประหยัดเวลาต้นทุนสามารถเช็คคำสั่งล่วงหน้าได้
นำไปประยุกต์ใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมเช่นเก็บข้อมูลสุขภาพการจำนองที่ดิน
อสังหาริมทรัพย์การขนส่งสินค้า เป็นต้น Decentralization เป็นการกระจาย ราชการควบคุมโดยตัวกลาง One time sponsorship
สนับสนุนเพียงครั้งเดียว
400 บาท
ได้สิทธิประโยชน์มากมาย